สวัสดีพี่น้องที่รักในคริสตจักรแม่สายแล้วก็พี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้นะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าเรามีโอกาสตื่นขึ้นมาด้วยพระคุณของพระเจ้าและเราจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้า ในสุภาษิตเช้านี้นะครับอยู่ในบทที่หกข้อที่ยี่สิบสาม สุภาษิตบทที่หกข้อที่ยี่สิบสาม เพราะบัญญัติเป็นประทีป และคำสอนเป็นแสงสว่าง และคำตักเตือนเพื่อการสั่งสอนเป็นทางแห่งชีวิต พี่น้องครับเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สุภาษิตบทที่หกข้อที่ยี่สิบสามนะครับ เพราะบัญญัติเป็นประทีป และคำสอนเป็นแสงสว่าง และคำตักเตือนเพื่อการสั่งสอนเป็นทางแห่งชีวิต นี่เป็นสุภาษิตเช้านี้นะครับ เราจะเห็นว่าสุภาษิตในเช้าวันนี้ได้ย้ำแล้วก็ได้เตือนเราให้เราเห็นถึงความสำคัญของพระวจนะของพระเจ้า นะในบรรทัดแรกบอกว่าเพราะบัญญัติเป็นประทีปนะบัญญัติก็คือคำสั่งของพระเจ้ากฎเกณฑ์ของพระองค์แล้วก็สิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงสั่งชนชาติอิสราเอลแล้วก็รวมถึงเราทั้งหลายด้วย คำสั่งเหล่านี้เป็นเหมือนประทีปประทีปคืออะไรครับประทีปก็คืออ่าเหมือนตะเกียงเหมือนกับโคมนะครับที่ที่สมัยก่อนเขาใช้กันนะครับสมัยก่อนจะไม่มีไฟฟ้าเหมือนบ้านเราเขาก็จะใช้เป็นโคมไฟหรือว่าตะเกียงที่ต้องใช้น้ำมันนะแล้วก็จุดแล้วก็ตั้งไว้เพื่อจะให้เป็นแสงสว่างที่บ้านหรือว่าแสงสว่างในการเดินนะนี่เป็นสิ่งที่กำลังจะบอกว่า พระบัญญัติของพระเจ้านั้นเปรียบเสมือน โคมเปรียบเสมือน ตะเกียงที่ส่องเรานะแล้วก็มีพระวจนะของพระเจ้า บอกว่า ในสดุดีบอกว่าพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นเหมือนโคมสองเท้า นะ พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เปิดทางให้เราได้เดิน เราให้เราได้มีหนทางในการเดินให้เราได้รู้ว่าเราจะเดินไปทางไหน นะเป็นโคมที่ส่องนำเราให้เรามีความสว่างให้เรารู้ว่า เราจะเดินไปทางไหนและเราจะทำอะไรนะ คนที่อยู่ในความสว่าง นะหรือว่าพี่น้องถ้าเราอยู่ในความสว่างเราก็เห็นอะไรชัดเจนใช่ไหมครับเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้ชัดเจนอะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรที่มันเป็นเรื่องของอันตรายเราก็จะเห็นชัดเจน นะแต่ถ้าเราลองปิดไฟและเราเดินโดยที่เราไม่มีแสงสว่างเนี่ยอย่างแรกเลยเราจะรู้สึกกังวลเราจะรู้สึกกลัวใช่ไหมครับเวลาเราเดินเราก็จะแบบ กลัวๆหน่อยไม่กล้าเดินแบบอย่างสบายใจ นี่เป็นสิ่งที่กำลังจะบอกว่า ถ้าเราไม่มีพระวจนะของพระเจ้านั้นเราก็จะไม่มีแสงสว่างที่จะนำทางเราเราก็จะไม่มีโคมหรือว่าตะเกียงที่จะส่องข้างหน้าแล้วก็นำทางเวลาเราเดิน นะเราอยู่บนโลกนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนกับเราเดินนะครับเราเดิน ไปสู่เส้นชัยเส้นชัยก็คือแผ่นดินสวรรค์ ระหว่างที่เราเดินเราจำเป็นจะต้องมี โคมส่องนำเราหรือว่า พระบัญญัติของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำเรา นะและอะไรอีกนะครับ และคำสอนเป็นแสงสว่าง คำสอนก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่สอนเรานะในพระธรรมสุภาษิตเราจะเห็นว่า สุภาษิตได้เน้นเรื่องของปัญญานะ ความคิดความเข้าใจในการมีชีวิตอยู่ ผู้เขียนสุภาษิตนั้นเขาได้ผ่านประสบการณ์มามากมาย นะเขาได้พบเจออะไรมากมายและเขาได้หนุนใจเรานะให้เรา เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าพระวจนะของพระเจ้า นะคำสอนของพระองค์นั้นเป็นแสงสว่าง แน่นอนครับความหมายตรงนี้ก็คือ ตรงตัวเข้าใจได้คำสอนเป็นแสงสว่าง นะอย่างที่พูดไปเมื่อข้างต้นนะครับเราอยู่ในความสว่างกับความมืดมันจะต่างกัน นะเมื่อเราอยู่ในความสว่างเรารู้เราจะเดินไปทางไหน เรารู้ว่าเราจะทำอะไรเราเราสามารถที่จะป้องกันเตรียมตัว แล้วก็ใช้ชีวิตของเราอย่างมีสติแต่ถ้าเราอยู่ในความมืดเราไม่มีคำสอนของพระเจ้าเราไม่เอามาเป็น ตัวที่นำเราเป็นสิ่งที่จะนำเราหรือว่าให้เรานั้นได้รับแสงสว่างจากพระคำของพระเจ้า เราก็จะเดินอยู่ในโลกนี้ด้วยความมืด นะความมืดตรงนี้เปรียบเสมือนความบาปด้วยเช่นกัน เราอาจจะทำบาปต่อพระเจ้า เราอาจจะ ทำบาปกับพระเจ้า เพราะเราไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในความสว่างนะความมืดก็เปรียบเสมือนบาปที่ที่มืดมีแต่ความมืดมิดนะครับมีเป็นเป็นฝั่งที่ เป็นฝั่งที่มืดๆที่ไม่ได้เป็นความสว่างนะแล้วก็พระคัมภีร์บอกว่า เราทั้งหลายเป็นลูกของความสว่างนะความสว่างก็คือพระเจ้านะความมืดก็คือมารซาตาน เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องสนใจคำสอนของพระเจ้า นะเราจะได้มีความสว่างในชีวิตของเราแล้วเราจะเดินต่อไปด้วยความปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องไม่ทำบาปต่อพระเจ้านะครับ อะไรอีกนะ และคำตักเตือนเพื่อการสั่งสอน พี่น้องครับแน่นอนพระวจนะของพระเจ้าถ้าเราอ่านนะครับก็จะมีทั้งคำสอนมีกฎเกณฑ์และรวมไปถึงการตักเตือนที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าก็เตือน เราทั้งหลาย พระเจ้าเตือนเรานะครับ ทางไหนผ่านทางไหนก็คือผ่านทางชนชาติอิสราเอลนะชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นเสมือน บทเรียนให้กับเรานะเปรียบเสมือนคนเปรียบเสมือนชนชาติที่ อยู่กับพระเจ้าแล้วก็ตอบสนองกับพระเจ้าเป็นบทเรียนให้กับเรา อิสราเอลไม่ตอบสนอง ตามที่พระเจ้าต้องการ และเขาก็ถูกลงโทษ และการลงโทษเหล่านั้นเราเห็นแล้วนะที่บันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้า นะนี่เป็นบทเรียนสำหรับเราทั้งหลาย นะ ถ้าเราเรียนรู้จากอิสราเอลนั้น เราจะไม่ เข้าไปสู่สิ่งที่อิสราเอลกำลังเคยเคยเผชิญอยู่ในอดีตก็คือวนเวียนในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีโดน ชนชาติอื่นมากวาดต้อนไปเป็นเชลย นะถูก ชนชาติอื่น รังแกนะถูกกดขี่ข่มเหง สิ่งเหล่านี้แหละครับถ้าเราเรียนรู้จากอิสราเอลเราก็จะไม่เข้าไปสู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นคำตักเตือนของพระเจ้าสำคัญมาก คำตักเตือนของพระเจ้านั้นเหมือนกับพ่อที่ดูแลลูกที่เตือนลูกนะ พ่อที่เตือนพ่อแม่ที่เตือนลูกนั้นไม่ได้เตือนเพราะว่าหมั่นไส้นะครับไม่ได้บอกว่าเอ่อเตือนลูกด้วยความหมั่นไส้หรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเตือนด้วยความรักเพราะว่าเราทั้งหลายเหมือนกับเด็กที่เด็กไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่ผู้ใหญ่เนี่ยเคยผ่านมาแล้วนะผู้ใหญ่รู้พ่อแม่รู้ว่าถ้าเราทำแบบนี้นะเราจะมีผลแบบนี้ เช่นเดียวกันพระเจ้าก็จะเตือนเราเพราะว่าพระองค์ทรงรู้ว่า อีกข้างหน้าเนี่ยเราจะเดินยังไงพระองค์ทรงรู้ความคิดของเราเรากำลังคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันจะนำสิ่งที่ไม่ดีมาถึงชีวิตของเรา พระเจ้าก็เตือนเราให้เรานั้นได้เรียนรู้ เพราะว่าพระเจ้ารักเรา นะผมอยากจะให้พี่น้องได้จดจำประโยคนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าพระเจ้าตีเราอยู่ตอนนี้ถ้าเรายังรู้ว่าพระเจ้ายังตีเราอยู่ยังยังลงโทษเราอยู่นั้นขอให้เรารู้ว่า เพราะพระเจ้ายังรักเราอยู่ นะครับถ้าเรายังถูกพระเจ้าตีสอนอยู่ แสดงว่าพระเจ้ายังรักเราอยู่ แต่ถ้าวันใดพระเจ้าไม่สนใจเราพระองค์ปล่อยเรา นี่แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัว นะเรากำลังถูกพระเจ้าทิ้ง นะและมันสิ่งสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ เราเป็นศัตรูกับพระเจ้าด้วยซ้ำ นะเปลี่ยนจากเป็นลูกกลายเป็นศัตรู นะ ถ้าพระเจ้าตีเราแสดงว่าพระเจ้ารักเราแต่ถ้าวันนี้ เราไม่รู้โอ้พระเจ้าไม่ตีเราแล้วเราสบายใจนะ เรารู้สึกว่าสบายใจใช่ไหมถ้าพระเจ้าไม่ตีเราโอ้พระเจ้าไม่ตีเราแล้วเราสบายใจพระเจ้าไม่สนใจพระเจ้าไม่ได้มายุ่งกับเราแล้วนะเราก็ปลอดภัยแล้ว แต่ให้เรารู้ไว้ว่าถ้าพระเจ้าปล่อยเรานั้น น่ากลัวนะครับน่ากลัวนะครับเหมือนกับพ่อแม่ที่ไม่สนใจลูก ชีวิตของลูกก็จะน่ากลัวเขาจะเดินไปเขาจะไปเจออะไรแล้วมันจะเป็นผลเสียต่อเขานะนี่เป็นความรักของพระเจ้านะครับพระเจ้าก็ยังรักเราและพระองค์ก็ทรงสอนเราเตือนเรา ตีสอนเราเหมือนกับพ่อที่รักลูก คำตักเตือนเหล่านี้เป็นทางแห่งชีวิตนะในบรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่สี่ คำตักเตือนของพระเจ้า คำสอนของพระองค์นั้น เป็นทางแห่งชีวิต ทางแห่งชีวิตตรงนี้ก็คือเป็นทางที่นำเราไปสู่ชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตบนโลกใบนี้นะครับเป็นทางแห่งชีวิตที่ไปสู่แผ่นดินของพระเจ้าเป็นชีวิตนิรันดร์ นะหลายครั้งเราดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้เราจะเป็นต้องใช้ปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้ปัญญาที่มาจากพระเจ้าเหมือนกับสุภาษิตในทั้งเล่มนี้นะครับได้เน้นว่าให้เรามีปัญญาจงมีปัญญาจงเอาปัญญามากกว่าเงินทองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้ว ปัญญาตรงนี้แหละจะนำเราไปสู่แผ่นดินสวรรค์จะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญา เราจะเรียนรู้จัก หนทางของพระเจ้าแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างคนโง่เขลาเราก็ไม่สนใจทางของพระเจ้า นะและนี่เป็น สุภาษิตเช้านี้นะครับให้เรามาจดจำและเราให้มาท่องด้วยกันนะครับในสุภาษิตบทที่หกข้อยี่สิบสามเพราะบัญญัติเป็นประทีปและคำสอนเป็นแสงสว่างและคำตักเตือนเพื่อการสั่งสอนเป็นทางแห่งชีวิต ขอพระเจ้าที่จะนำเราขอพระองค์ทรงเป็นผู้ที่นำเรา และขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่จะนำเราในเช้าวันนี้นะครับและก็ขอให้เราที่จะเรียนรู้จากคำเตือนผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางผู้คนที่มาสอนเราเตือนเราให้เราได้สนใจว่าพระเจ้ากำลังจะบอกอะไรกับเราเพื่อเราจะมีชีวิตที่เติบโตกับพระเจ้าแล้วก็เป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพอพระทัยนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระบัญญัติของพระเจ้า คำสอนของพระองค์รวมถึงพระองค์เองพระเจ้าที่ทรงรักเราทั้งหลายพระองค์ทรงรักเราและพระองค์ทรงต้องการจะให้เรานั้น เป็นผู้ที่ เป็นลูกที่ดีสำหรับพระเจ้าเป็นผู้ที่นำพระพรไปถึงไปถึงผู้อื่นแล้วก็เป็นผู้ที่มีชีวิตถวายเกียรติแด่พระเจ้าก็พระองค์ทรงโปรดนำเราให้เราทั้งหลายเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเรานั้นจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และให้เราเรียนรู้จากคำเตือนคำสั่งสอนการตักเตือนที่มาจากพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าหรือผ่านทางผู้คนผ่านทางใครก็ตามที่พระเจ้าใช้มาเตือนเราขอให้เรานั้นอย่าเป็นคนที่เย่อหยิ่งขอให้เราเป็นคนที่ถ่อมใจเรียนรู้จากคำตักเตือนเหล่านั้นเพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะควรแก้ไขอย่างไรเพื่อเราจะมีชีวิตที่อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าแล้วก็มีชีวิตที่เต็มไปด้วยพระคุณของพระเจ้าที่เราจะสำแดงว่าพระองค์นั้นทรงรักเราและเราทั้งหลายนั้นเราจะเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนให้กับสังคมแล้วก็ในโลกใบนี้ที่กำลังมืดมิดขอพระองค์ทรงโปรดนำเราด้วยขอให้สุภาษิตให้บัญญัติพระบัญญัติของพระเจ้านั้นที่จะเป็นแสงสว่างให้กับเราอยู่เสมอขอพระองค์ทรงโปรดนำเราและขอพระองค์ทรงระลึกถึงพี่น้องเราทั้งหลายที่ทำการงานให้ทำการงานตลอดทั้งวันนี้ด้วยความชื่นชมยินดีแล้วก็เป็นแสงสว่างเป็นพระพรต่อพี่น้องต่อคนอื่นอีกมากมายและรวมถึงลูกหลานของเราที่ต้องเรียนออนไลน์ก็ดีหรือว่าต้องไปโรงเรียนก็ดีขอพระองค์ทรงปกป้องพวกเขาเหล่านั้นที่จะมีความปลอดภัยแล้วก็ให้โรงเรียนที่แต่โรงเรียนโรงเรียนที่ลูกๆเราไปเรียนนั้นให้มีการป้องกันที่ดีแล้วก็ไม่มีใครเป็นไม่มีใครเป็นโควิดที่กำลังระบาดรอบใหม่นี้ขอพระองค์ทรงปกป้องเราแล้วก็รวมไปถึงการงานของพี่น้องเราทุกๆคนขอให้เรานั้นได้รับการเลี้ยงดูอย่างไม่ขัดสนที่มาจากพระเจ้าขอเรานั้นที่จะวางใจในการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าเพื่อเรานั้นจะมีประสบการณ์แล้วก็มีการเติบโตกับพระเจ้าไปอีกวันหนึ่งก็ฝากมอบตลอดทั้งวันนี้ไว้ภายใต้การทรงนำที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเราจึงอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ